สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาทำตัวนี้ ทำง่ายมาก ของก็น้อยมาก คือพี่ทำแบบเร่งด่วนนะ ตอนให้ลูกกินนะ ตอนให้ลูกกิน <laughs> มาแชร์ไอเดียนะคะ อันนี้คือมาแชร์ไอเดียว่าเราสามารถทำอะไรได้ง่ายขนาดนี้นะคะ ตอนแรกนะ พี่ก็เอาอีตัวช็อกโกแลตนมอะค่ะ นะ มาใส่ถุงแกง แล้วก็รัดปากถุงไว้นะ แล้วเราก็เอาไปแช่ในน้ำร้อนค่ะพอเขาละลายแล้วก็ตัดตูดมันอะตัดปากมันเล็กๆ แล้วก็มาทำเป็นรูปหัวใจแบบนี้ลงบนกระดาษไข เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาแข็งตัวนะ หลังจากนั้นค่ะ พี่ก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรพุดดิ้งช็อกโกแลตอะ ที่มันสำเร็จรูปอะซองเนี้ยค่ะ มันจะประมาณ 110 กรัมถึง 120 กรัมนะ แล้วเราก็ใส่นมมาค่ะ คือปรุงตามหลังซองเขาเลยนะ ว่าใส่นมไปเท่าไหร่แล้วก็เอาไปตั้งไฟคนนะ ใครอยากได้พุดดิ้งรสช็อกโกแลตทำสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ พอเขาเดือดแล้วเราก็ยกลง กล่องนมเปล่าค่ะอย่าทิ้ง นะ เอามาตัดตามรูป อย่างที่พี่จะตัด นะ ตัดข้างบนตัดข้างล่าง ตัวนี้เราจะใช้บิสกิตธรรมดานะคะ บิสกิตเห็นไหม นั่นน่ะของพี่เป็นรสปกติที่ตุรกี ใครชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะแล้วก็วางเรียงลงไปแบบที่พี่เรียงนั่นแหละ แล้วเราก็ตักไอตัวพุดดิ้งที่มันยังร้อนอยู่อะราดลงไปเลยนะ ราดลงไปสักหนึ่งชั้นไม่ต้องหนา แล้วเราก็วางตัวบิสกิตเนี่ยลงไปเพิ่ม ใครชอบบิสกิตรสเค็ม ใครชอบแบบไหน เอามาใช้ได้เลย ใช้เท่าไหร่พี่ไม่รู้เพราะว่า คือพอวางในกล่องนมอะอยากได้กี่ชั้นเราก็วางลงไปอะค่ะ แต่ว่าพุดดิ้งเนี่ยพี่ใช้แค่ซองเดียวนะ ถ้าน้องๆซองเดียวไม่พอนะคะทำแล้วไม่พอไม่ต้องตกใจค่ะ หันไปทำอีกค่ะ แล้วก็มาใส่อีก นะ เนี่ยพี่ก็ทำอย่างเงี้ย ซ้ายขวากั้นขอบนิดนึงนะ มันต้องกั้นขอบนะ มันต้องกั้นขอบไว้แล้วก็ลาดไปอีกชั้นหนึ่งแล้วพี่ก็ค่อยๆวาง ไอเนี้ยลงไปไอตัวบิสกิต ไอตัวแบบเนี้ยค่ะ เด็กๆที่ตุรกีเขาชอบ พวกแม่บ้านเขาชอบทำ หนึ่งคือง่าย ใช้แค่พุดดิ้งสำเร็จรูปกับนมนะคะ แล้วก็ใช้ตัวบิสกิตเนี่ยค่ะ ทุกๆบ้านจะมีอยู่แล้วนะ แล้วเด็กๆก็ชอบ เอาจริงๆนะ เราใช้พุดดิ้งอะที่เราชอบ รสที่เราชอบ ยี่ห้อที่เราชอบ นะ แล้วก็นม คือวิธีปรุงพุดดิ้งเนี่ย ดูจากหลังซองเขาได้เลย พี่ไม่ซีเรียสนะคะ พอเราทำทั้งหมดเรียบร้อยนะ เอาพลาสติกใส่ค่ะ มาแรปให้เขาอยู่ตัวนะ ให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ อันนี้พี่บีบด้วยนะ เห็นไหม เพราะมันจะบานออก เพราะกล่องนมมันแบบ กล่องนมมันบางอ่ะ เนี่ยแล้วพี่ก็แรปลงไป เสร็จแล้วพี่เอาไปแช่ตู้เย็น1คืนเลยค่ะ แช่ตู้เย็นสัก1คืนเลยนะ พุดดิ้งเขาจะได้อยู่ตัว แล้วเรามาตัดกันเถิด ลุ้นนะ พี่ก็ลุ้นนะตอนตัดเนี่ย เฮ้ยว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดู เพราะว่าลูกชายพี่มันกินทั้งวันอะพี่จะเปิดเตาอบทั้งวันก็ไม่ได้ไง ก็ต้องหาอะไรที่มันแบบแปลกง่ายและประหยัดนะคะ เสร็จแล้วเราตัดนะ ตัดมันทั้งแบบตัดมุมมันหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงมันขึ้นมาค่ะ เป็นจังใส สวยไหม ข้างบนมันเนี่ย พี่ก็เอาอีตัวช็อกโกแลตเนี่ยแหละค่ะ ช็อกโกแลตนมก็ได้ จะเอาสีไหน เอาเป็น dark chocolate ก็ได้นะ ใส่ถุงแกงแบบเดิม นะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด เอาน้ำเดือดใส่ถ้วย แล้วเอาอีถุงที่ใส่ช็อกโกแลตเราเนี่ยไปใส่ เดี๋ยวเขาก็ละลาย แล้วก็ตัดปากถุงแล้วก็บีบให้มันเป็นรูป หลังจากนั้นเราก็เอาหัวใจเราออกมาจากตู้เย็นจ้ะ ตกแต่งค่ะ ตกแต่ง ใครจะราดช็อกโกแลตก็ได้ ใครจะใส่ คือแต่งหน้าเป็นอะไรก็ได้อะผลไม้อะไรก็ได้อะนะ แต่นี้พี่ก็จะทำเซอร์ไพรส์ลูกชายกับสามี เสร็จแล้วค่ะ กินได้เลย นะ เด็กที่นี่ชอบแบบนี้นะ ลองดูนะคะ ใครมีลูกๆ หรือว่าคนที่อยู่เมืองนอกอะค่ะ คนที่อยู่เมืองนอกนะ ที่อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เขาก็นิยมกินอะไรที่ง่ายๆนะ กินกับน้ำชาหรือกับอะไรพวกเนี้ยนะ เห็นมันแบบนี้แต่รสชาติมันก็คืออร่อยนะ ตัวบิสกิตข้างในมันก็จะแบบนุ่มๆหน่อยนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายๆค่ะ ยุคประหยัดนะ พี่เอามาแชร์ไอเดียนะคะ ลองดูนะคะ ไปละ ขอบคุณค่ะ